วิธีการสมัครนะคะง่ายมากนะคะ ไปที่ Account ของผู้แนะนำนะคะ ใครแนะนำให้ไปเลือกคนนั้นนะ อย่างเช่น พี่จำรูนนะคะ แนะนำตรงนะคะ คุณไพบูลย์นะคะ ก็เลือกตัวเองนะคะ ไม่ได้บอก ไม่ต้องดูว่าจะมาต่อคนไหน downline ของเรานะคะ เดี๋ยวมันจะวางให้ตามอัตโนมัตินะ ไปที่ Invite ค่ะ การสมัครมีได้หลายวิธีนะ เราจะไปที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้นะคะ อันนี้เรามาที่ Invite Link นะคะคุณไพนะคะไพฑูรย์นะคะ ก็เขียนชื่อไพฑูรย์เลยก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ซ้ำชื่อคนอื่นเนาะ เราจะได้ไม่งง อ่ะ ก็สวัสดีนะคะ หรือเราจะใช้ข้อความที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องคีย์เองเนาะ แล้วก็เลือกข้างเลยค่ะ เลือกข้างตามผู้แนะนำก็คือเราเนาะ ซ้ายหรือขวา เดี๋ยวมันจะไปจัดเรียงนะคะ ให้ต่อใครเอง แล้วเลือกข้างขวา เสร็จปุ๊บเรา create invite link ค่ะ แล้วเลื่อนขึ้นมาค่ะ ข้างล่างนี่ก็จะมีคุณไพฑูรย์เห็นไหมคะ เรามาที่ copy link ค่ะ มันจะขึ้น copy link copy อย่างนี้นะ กดสีน้ำเงิน เสร็จปุ๊บ ออกจากหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ไปที่หน้าจออินเทอร์เน็ต หรือว่า Google Chrome นะคะ ไปคลิกลิงก์นี้วางลิงก์นี้นะคะ แล้วก็ enter มันจะขึ้นมาให้เรากรอกเห็นไหมคะ Hi ไพฑูรย์นะคะ แล้วก็ Join Crowd1 ค่ะ แค่นี้เอง username เป็น username ชื่อจริงเขาเนาะ ตามด้วย 999 หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สปอนเซอร์เช็คดูอีกที ถ้าสมมุติว่าสปอนเซอร์ด้วยพี่จรูนเอง มันจะขึ้นจรูน 999 นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็เราก็กรอกให้ครบนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ ที่อยู่รหัสไปรษณีย์เมืองนะคะ อีเมลนะคะ แล้วก็ password แล้วก็ติ๊กช่องถูกนี้นะคะ 2 ช่อง แล้วก็กด Register ค่ะ 1 ครั้งเป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มันจะให้ไปหน้าจอถัดไปก็คือจะจ่ายเป็น gift code ในการอัปเกรดแพ็กเกจนะคะ หรือจะจ่ายเป็น Bitcoin ก็ได้เลยค่ะ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการค่ะ